ทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำครับ
ทั้งเลยครับ
ใช่ติดยังบ่
โค้งแน่ผ่านเลยครับ
ขวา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 จะได้รถมันจะไหล
เดินหน้าเดินหน้าน้อยหน้าหน่อย ขวาได้หลายนะครับขวาได้หลาย
เดี๋ยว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 ลูกพี่ลูกพี่
จมแล้ว ไปจม
บอ
มันเสียนไงโอ้ยไปหาขึ้นไปหาขึ้นไปเลย
บอบอบริมาได้นี่มาบ่ถึงได้พี่
เอาไม้ไผ่ออกจากรถสะก้อนมันหนัก
ยังวะ
เอาเอาเสาเตอร์พลิกขึ้นมาหันแล้วก็เดินหน้าไม่ไหมเนี่ยบ่
ใส่บ่บอก
เป็นสัปดาห์ที่สี่นะครับที่เรา มาสร้างฝายเป็นโครงการ ที่เราสร้างฝายเพื่อถวายพ่อหลวงนะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นที่ พึงพอใจนะครับของแต่ละ ทีมงานนะครับ แต่ละบุคคลนะครับ ก็งานได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลืออีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ต้องเสร็จแน่นอนนะครับ
ถามว่าทำด้วยใจใช่ไหมครับ
ครับทำด้วยใจครับ
ทำด้วยใจค่าแรงไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับเราเพราะว่าเราทำด้วยหัวใจค่าแรงไม่เอาก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ คนจะเห็นใจ ถ้าเขาไม่เห็นใจก็ไม่เป็นไร
เป็นครั้งแรก ที่รถติดลม รู้แล้วว่ารถติดลมเป็นไงเอากระดาษกับปากกามาเดี๋ยวผมจะเขียนคำว่ารถติดลมดูนี่ดูล้อนี่ ข้างหลังด้วย
แต่
ก็ความหล่อไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรามาทำงานเราใช้สมองในการทำ ตั้งผมตั้งปฏิญาณไว้นะครับ ว่าถ้าฝายไม่เสร็จ ผมจะไม่ล้างรถนะครับ จะไม่โกนหนวดนะครับ เราทำงานนะครับ เรา สำคัญที่หัวใจนะครับ ที่หัวใจเราทำงานที่ใจ แล้วก็ที่ สมองครับ ทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำครับ อีกทีอีกที ทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำครับ
ถ้าไม่กล้ามันก็ไม่ได้
ไม่ได้อะไรครับ ไม่ได้ความสำเร็จ
ไม่ได้เอื้อมครับ
นะครับ
ครับอยู่ตรงนี้
ครับตอนที่เราเข้ามาทีแรกมีคนบอกว่า เรา จะทำไม่ได้ รถก็ลงไม่ได้ เสาก็ลงไม่ได้ มาถึงตอนนี้รู้สึกไงครับ
ก็รู้สึกดีครับ งานเรา สุดยอดเลย ถึงอุปสรรคแค่ไหนครับ แต่ทีมงานเรามัน work ครับ เราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน work นะครับ
เคย เคยได้ยินคำว่าลิขิตฟ้าหรือจะสู้มาหน้าคนหรือเปล่าครับ
ตอนนี้แหละครับ นะครับ
โอ้ย
อ่า
ยังแงกยังแงก
เออ เอ้างานสำเร็จแล้ว
ถอย
ถ้าธรรมดาแล้ว
เนี่ย
สเต็กอร่อย
โอ้ สองท่านนี้พูดเลยครับ
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจกินนะครับ
ตั้งใจรับประทาน
ตั้งใจรับประทานครับ
ดีครับดี มีทีมงานที่ดีครับ มีชัยไปกว่าครึ่ง
บ้าไปด้วยกันครับ
แต่นี่ไม่ใช่มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ มีมีชัยไปทั้งลูกเลย
มันเสียบไว้ผมหมด
ยางติดดินเลยครับ
เตรียมเตะบอลนะเนี่ย เดี๋ยวมาเจอทีมยืน
กลัวกลัวกลัว
คุณก๊อตครับทำไมเงียบจังเลยครับ
พ่อกำลังกินอยู่ครับ ให้พูดตอนไหนล่ะ ถามว่าอร่อยไหมครับ ก็อร่อยครับ สุกไหมสุกใจไหม สุกใจก็สุกใจเหมือนกัน มาม่าก็สุก กินก็อร่อย ถามว่าทำงานเหนื่อยไหม ก็มีบ้างเล็กน้อยครับ แต่ยังดีที่เรายังมีทีมงานที่เข้มแข็งนะครับ ทีมทีมของเรา ก็อีกคำถามหนึ่งครับ ถามว่ากลัวไหม กลัวครับ กลัวสักที่ไหนล่ะ